ไอเราก็ชอบตกปลาซะด้วย แต่ดันตื่นสายไง ใช่ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ก็ไม่รู้ว่าไปถึงจะมีที่ลงไหม แต่ก็ไม่เป็นอะไร เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอยู่แล้ว ไปถึงเราก็ เบียดน้าข้างๆเลย แถมตีค่อมด้วยนะ น้าเขาก็มองหน้าก็ไม่รู้ว่า จะมีเรื่องกันไหมนะ แต่เราก็ไม่ใส่ใจอยู่แล้ว ประเทศไทยใครก็ได้
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้ครับผมพาพี่ๆนาๆนะครับ มาลุยกันที่ คลองบางลาโทนะครับ หมายตรงนี้นะครับ คือหมายตรงข้ามกับสนามฟุตบอลลุงย้อยนะครับผม ก็หมายบริเวณนี้ ไม่ได้เข้ามาสักพักนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนก็ ยังไม่มีตัวนะครับ ตัวยังแบบไซส์เล็กๆอยู่ครับ วันนี้ก็ จะมาลองดูนะครับว่า มีปลาตัวใหญ่ๆ ให้ตกกันหรือยังนะครับเผื่อพี่ๆนาๆนะครับ จะได้ตามมาตกกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูบริเวณโดยรอบนะครับ ที่เราอยู่กันว่าเป็นยังไง นี่นะครับ บริเวณโดยรอบที่เราอยู่กันนะครับ ก็จะทะลุซุ้มหญ้าซุ้มกล้วยมาเลยนะครับ นี่ บริเวณก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สถานที่ ตรงข้ามก็คือสนามฟุตบอลลุงย้อยนะครับ ก็มีที่ร่มให้ พอสมควรเลยครับ นี่ต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ติดร่มมาหน่อยครับเผื่อฝนตกนะครับ โอเคครับผม ไป เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับเพิ่งจะมาถึง นี่ครับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อตกปลา 4x100 นะครับผมนี่ครับ ผสมน้ำที่หมายแล้วตกปลาได้เลยนะครับ ใช้ได้ผลดีกับปลาทุกชนิดนะครับผมวันนี้ผมเอาเป็นสูตร2มานะครับ เป็นสูตร2มานะครับผม ก็ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม ตกปลาคลองนะครับปลาคลองปลาแม่น้ำนะครับ เราก็จะแนะนำเป็นสูตร2นะครับแต่ถ้าเป็นบ่อเมาเขื่อนอ่างเก็บน้ำนะฮะเราก็จะแนะนำเป็นสูตร1นะครับผม เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ นี่ครับ ตัวแรกเราเป็นปลานิลครับไซส์สวยเลย ผม สุดยอดครับตัวแรกมันแล้ววันนี้น่าจะมันนะ คาดการณ์เอาไว้ก่อนนะครับว่าน่าจะมัน ไซส์งาม นะครับปลานิลนะครับดูไซส์นะครับนี่ โอเคเลยครับตัวนี้ ประมาณไซส์ประมาณสัก4ตัวโลนะครับเหยื่อตกปลา4x100ครับฝากไว้ด้วยสูตร2ครับตอนนี้ก็ฝนตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็ตกไม่แรงมากครับปล่อยๆลงมานะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแดดเลยแต่ว่าอากาศร้อนอบอ้าวมากนะครับ ลม ไม่กระดิกเลยอะแทบไม่กระดิกเลย เพราะว่าสองฝั่งที่ผมอยู่นี่ โดนต้นไม้ล้อมรอบหมดเลยนะลมเข้าไม่ถึง <laughs> แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับปลาก็ใช้ได้เลย นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันติดตามกันต่อนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ อยากได้ปลานิลไซส์ใหญ่ๆนะครับผม เพราะว่าดูจากไซส์ที่เราได้กันเนี่ย มันต้องมีใหญ่กว่านี้แน่ๆนะครับ ไปลุ้นกันต่อ โอ้โห ไม่อยู่อีกแล้ว นึกว่าไม่อยู่นึกว่าไม่อยู่ ไอ้ยา โอ้ นี่ครับตัวนี้เป็น ปลาหมอคางดำนะครับ เก็บให้หมดนะครับอย่าไปปล่อยมันครับ ตัวกินไข่ตัวทำลายระบบนิเวศนะครับ บอกแล้วครับว่าวันนี้โคตรมันนะฮะนี่มาอีกแล้วนะครับผมปลากระมัง ยอดครับ มันจะมีแค่2ชนิดนี้หรือยังไง ชนิดอื่นไม่มี ของแท้ครับของแท้นะครับ นี่ครับปลานิลตัวสวยนะครับ เนี่ยประมาณ ไซส์ก็ประมาณ4ตัวโลนะครับปลาคลอง ธรรมชาติ กินซ้ายกินขวา กินซ้ายกินขวา ของแท้ครับผมมาอีกแล้วครับ คันเมื่อกี้เพิ่งจะกินไปนะฮะ จัดกันต่อเนื่องครับผม ยอดสวยๆ ครับตอนนี้ก็ เที่ยงวันแล้วนะครับโอ้โห แทบไม่ได้พักเลยอ่ะคือมันกินกันแบบ ดุเดือดเลือดพล่านนะครับ เบ็ด6คันนี่คือ แม่งสลับกันกินเลยโอ้ย เหนื่อยมากเลยนะครับอันนี้คือยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากเพราะว่าจะต้องหมุนขึ้นมาตีเหยื่อคันนั้นกินเอาปลาลงไปเก็บกระชังโอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า ริมตลิ่งก็ค่อนข้างที่จะ มีความชันนะครับมีความชันอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเดินแล้วจะถึงกระชังเลยนะครับโอ้โห ต้องค่อยๆทยอยเดินลงไปนะครับเดินไม่ดีก็ตกน้ำอีก นะครับผม ก็ครึ่งวันผ่านไปครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนะครับช่วงบ่ายนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะ นานๆกินทีนึงนะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงเที่ยงนะส่วนใหญ่ก็ช่วงเที่ยงเนี่ยสังเกตได้เลยปลาก็จะ พักนะครับพักเที่ยงนะครับ เดี๋ยวก็จะไปลุ้นกันทีช่วงบ่ายนะครับผม ไป ของแท้ครับผมของแท้ นี่ เห็นไหมครับโอ้ตัวสวยครับตัวนี้น่าจะมาสักครึ่งโล นะครับปลานิลคลอง ธรรมชาติครับผมเหยื่อตกปลา 4x100 ครับฝากไว้ด้วย นี่ครับปลาหมอคางดำนะครับผมเก็บให้หมดนะครับอย่าไปปล่อยมัน กินอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ ปลาหมอคางดำอีกแล้วนะครับ แต่ก็ตัวได้กินอะนะใช้ได้ครับสุดยอด ดูปลากระมังตัวนี้ ดำปี้เลยนะครับดำปี้เลย สุดยอดครับคันอ่อนๆนะตกมันมากนะครับ ปลาคลองนะ นี่คัน5 ฟุตในตำนานนะครับผม สุดยอด เมื่อคราวที่แล้วที่เรามากันที่ หมายบริเวณสนามฟุตบอลลุงย้อยนะน่าจะประมาณเดือน7นะครับ น่าจะเดือน7อะมาตอนนั้นปลายังตัวเล็กนะครับ ตัว2นิ้วนะครับตัวนิ้วเดียว นะเป็นลูกเกิดเลยที่เพิ่งเกิดเลยอะ ตอนนั้นแบบ เล็กเกินครับเล็กมากทั้งปลากระมังทั้งปลานิลนะครับมันเล็กมากแล้ว ในช่วงนั้นคือไม่มีคนตกปลาเลยนะในบริเวณนี้คือ โล่งๆเลยนะครับ ก็เลยทิ้งระยะเวลานะครับไม่มา ครับไม่มาที่หมายบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็มาลองอีกทีกัน วันนี้นะครับก็คือเดือน9นะ ผ่านไป ร่วม2เดือนนะครับโอ้โหปลา ไซส์ใหญ่ขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับคนละเรื่องกับณตอนนั้นที่ผมมาเลยนะครับ แต่แปลกอย่างหนึ่งครับคือไม่มีปลาตะเพียนเลยนะ ปลาตะเพียนที่เคยแบบไซส์ใหญ่ๆนะไซส์ครึ่งโลไซส์โลเนี่ย คือช่วงนี้ไม่เห็นเลยนะครับ แทบจะทุกที่เลยนะครับ เจอแต่ปลานิล ปลากระมังนะครับผม ตะเพียนหายไปไหนหมดไม่รู้นะครับมีแต่ลูกเกิดแบบ ไซส์นิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยมาขโมยกินเบ็ดบ้างเป็นบางที แต่ไซส์ใหญ่ๆ หายไปเลย นะครับไม่รู้เป็นเพราะเหตุอะไร นี่ครับ ปลานิลนะครับ สุดยอด ไซส์กำลังแบบ ใช้ได้อะ ครับปลาของธรรมชาติ โอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่กับมังนะฮะดูตัวดิ ใหญ่บึ้มนะครับเหยื่อตกปลา4x100ครับ ฝากไว้ด้วยครับ เวลามาก็มาพร้อมๆกันติดๆกันเลยนะครับ สุดยอด โคตรมันนะวันนี้บอกได้เลยว่า ผมบอกตั้งแต่เช้าแล้วว่า วันนี้มันแน่ ปีนี้นะเป็นปีที่ แปลกมากนะครับ ในบริเวณหมายตกปลาแถวบ้านผมนะครับ ปีนี้แปลกมาก มันแปลกยังไง น้ำไม่เสีย นะครับปกติเนี่ยคนที่ จะ ตกปลาบ่อยๆเนี่ยแถวๆจังหวัดนครปฐมเนี่ย จะรู้นะครับจะรู้เลยว่า คลองบางลาโทคลองจินดานะครับบ่อตะกั่วอะไรแบบนี้นะครับที่อยู่ใน เขตของจังหวัดนครปฐมเนี่ย ช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำจะชอบเสียนะครับเพราะว่าฝนจะตกหนักใช่ไหมตกหนักเสร็จ โรงงานเขาก็ล้นบ่อบำบัดเขาก็ปล่อยตามไหลตามน้ำมาแบบเนี้ย หรือไม่ก็อาจจะเป็นน้ำจากที่ในสวน ในไร่ในนานะครับที่ว่าเขาฉีดยาพอน้ำท่วมเขาก็ต้องรีบดูดออกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แต่แปลกนะครับปีนี้เหมือนฝนจะน้อยนะครับ ฝนจะน้อยน้ำยังไม่เสียเลยนะปกติเนี่ยช่วงเนี้ยไม่ได้ตกปลากันหรอก ในคลอง ในหมายบริเวณเนี่ยจังหวัดนครปฐมเนี่ย จะต้องหนีไป ตกบ่อเหมาหรือไม่ก็ไปเขื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับปลาคลองนี่คือจะ เงียบเลยนะครับน้ำนี่จะดำปีเลย แต่ปีนี้ ไม่เสียนะครับถือว่าดีนะครับสำหรับ หมายนะครับดีสำหรับธรรมชาตินะครับ ปลามันจะได้ไม่ตายไม่น็อกไม่ตายนะครับแต่อาจจะไม่ดีสำหรับ พวกทำการเกษตรนะครับเพราะว่าฝนอาจจะตกไม่เพียงพอนะครับ นี่ครับ อันนี้คือปลาหมอคางดำ นี่ดูดิเละเทะนะครับ โดนชะโดนะ แต่ไม่มีรอยฟันนะครับเนี่ยไม่มีรอยฟันนะแต่ว่า เละเทะเนี่ย ดูดิ ดูสภาพนะ นี่ครับผมโอ้โหปลานิลครับ สุดยอด โคตรมันโคตรเหนื่อย โคตรดีใจนะครับผม นี่ครับกินกันวุ่นวายครับสุดยอด โอ้โห โอ้โห กินกันวุ่นวายครับนี่ปลาหมอคางดำตัวนี้ปลาหมอคางดำ ครับ สุดยอดครับ ตัวสวยตัวสวย เหนื่อย ดูดิเบ็ด6 คันอะ อยู่ในน้ำแค่2อะ เนี่ยเห็นไหมไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ชะโดนะ นี่ครับ ขาดไปเลยนะครับนี่ เหลือแต่เบ็ดตัวล่างตัวเดียวนะครับ ตัวบนขาดไปแล้ว ดุจริงๆครับ พอมันรู้ว่าเหยื่อเราเนี่ยมากองตรงนี้ใช่ไหมปลาเล็กๆอ่ะมันก็ตามมากิน พอมันมีปลาเล็กมันก็มีนักล่า โย่ เหนื่อย เดี๋ยวก็สักพักก็จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับก็เอา พอแล้วบ่าย 2นะครับไม่ไหวเหนื่อย กินจัดวัดกระจายครับโอ้ เหยื่อตกปลา 4x100 นะครับ ฝากไปด้วยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม มากันติดๆครับ สุดยอด เดี๋ยวคันไหนกินก็เก็บเลยแล้วกันครับผม ตัวนี้ตึงมือ เนี่ยไม่ตึงได้ไงฮะ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ กินแบบบ้าคลั่งมากวันนี้ พระเจ้าประทานพรให้แบบ แน่นเลย โอ้โหกินบ้าคลั่งมาก โอ้ย อ่ะตัวสุดท้ายแล้วครับผม ของวันนี้และทริปนี้ครับ ปลานิล สุดยอดครับ เหยื่อตกปลา 4x100 นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้กันนะครับว่า ได้กัน กี่กิโลนะครับผม นี่นะครับผลงานในวันนี้นะครับ โอ้โห เนี่ย ผลงานใช้ได้เลย ครับวันนี้ โอ้ น่าจะประมาณ อยู่ที่ประมาณสัก 7-8 โลได้นะครับ จากที่กันยกคร่าวๆ โอ้ เหนื่อยจริงครับวันนี้ สนุกมาก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหยื่อตกปลา 4x100 นะครับผม ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม เอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิปนะครับผม วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ